สวัสดีค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นระบบที่สองนะคะ เป็นระบบ Access Control นะคะ ติดจุดต่างๆของบริเวณที่เราต้องการ อนุญาตให้คนเข้าเฉพาะคนที่มีสิทธิ์นะคะ อย่างสมมติออยเดินเข้ามา แล้วก็กดเรียกประตูนี้ ติดต่อประตูนี้ล็อกอยู่ เราสามารถกด ตัว center ก็สามารถพูดคุยแล้วก็อนุญาตให้คนเข้ามาได้ ยกตัวอย่างเช่น สนามบินจะมีประตูต่างๆ ที่ปิดกั้นเป็นบางส่วนบางเวลาเยอะมากนะคะ เราสามารถ ถ้าเราเป็นคนที่ได้รับอนุญาตเราก็สามารถใส่รหัสเข้าไปได้ ทาบการ์ดได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้มาติดต่อแล้วจะขออนุญาตเข้าไป เราก็สามารถกดเรียกแบบนี้ได้นะคะ มันก็จะมาดังที่ตัว center กดรับแล้วก็พูดใส่ speaker ได้เลยค่ะ ไม่ต้องยกหูก็ได้นะคะ แล้วก็กดวางค่ะ อนุญาตให้เขาเข้ามาได้